B-MED สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำอุปกรณ์ที่ใช้ให้อาหารทางสายยางของผู้ป่วยนะคะทำไมเราถึงต้องให้น้ำและอาหารผ่านทางสายยางหนึ่งนะคะ เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับสารอาหารเพียงพอสองนะคะ เราสามารถป้อนยาหรืออาหารต่างๆนะคะ ให้ผู้ป่วยได้ โดยที่ผู้ป่วยบางคนนะคะ ไม่สามารถอ้าปากได้ค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีหลักๆเลยก็คือ กระบอกตวงค่ะ กระบอกตวงสามารถตวงอาหารและสามารถเก็บ อุปกรณ์ในการใช้ระหว่างการให้อาหารได้ค่ะ จะประกอบด้วย ห้าร้อย ซีซี และ หนึ่งพัน ซีซี นะคะ ที่คนนิยมใช้กัน แต่ของ B-MED เราเนี่ยจะมีหลายขนาดเลยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นไซริงแก้วค่ะ ไซริงแก้วก็จะมีหลายขนาดเหมือนกันนะคะ มี สิบ มิลลิลิตร ยี่สิบ มิลลิลิตร และ ห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ ส่วนใหญ่ที่นิยมใช้กันก็จะเป็นตัว ห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ และต่อมาที่ขาดไม่ได้ค่ะ ก็จะเป็นสายให้อาหารทางจมูกของผู้ป่วยนะคะ ที่นิยมใช้กันก็จะมีเบอร์ สิบสี่ สีเขียว เบอร์ สิบหก สีส้ม และเบอร์ สิบแปด สีแดงค่ะ วิธีการให้อาหารทางสายยางของผู้ป่วยนะคะ จะจำเป็นที่จะต้องอยู่ในการควบคุมของพยาบาล หรือแพทย์หรือผู้มีความรู้เท่านั้นนะคะ เราไม่สามารถสอดสายให้อาหารทางจมูกนะคะ ของผู้ป่วยด้วยตนเองค่ะ ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับอุปกรณ์ที่จำเป็นในการให้อาหารของผู้ป่วยค่ะสำหรับวันนี้ B-MED Shop ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ และติดตามสาระดีๆ น่ารู้ได้ใหม่กับ B-MED Shop ค่ะ สวัสดีค่ะ
สมใจถึงใจ รับรู้ด้วยการให้ สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆ แลกรอยยิ้มที่สดใส มีคุณค่าทั้งจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน